สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 309 นะครับถ้าจะดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายนะครับที่แฟนคลับนั้นได้มีการสอบถามทนายวีรยุทธตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึง 308 นะครับวันนี้ตอนที่ 309 เช่นเคยครับแฟนคลับ เป็นประจำนะครับที่ทนายวีรยุทธเนี่ยจะได้มาพูดนะครับในเรื่องที่แฟนคลับสนใจนะครับ ในตอนนี้ก็คือตอนที่ 309 เรียกว่าถูกฟ้องว่าเป็นชู้2ครั้งได้ไหมคะทนายนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับถ้าไม่สนใจไม่น่าสนใจเราก็ไม่เอามาลงนะครับ <laughs> แน่นอนว่า เมื่อมีการลงว่าเรื่องชู้เนี่ยแฟนคลับจะเข้ามาดูใน YouTube ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเป็นหลักพันนะครับเป็นหลักพันมีนะครับมีเป็นหลักพัน นะครับ ก็ในตอนที่ 309 เนี่ย ถูกฟ้องว่าเป็นชู้2ครั้งได้ไหมคะทนายนะครับแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับ สอบถามทนายวีรยุทธว่านะครับ หนูติดตามช่องทนายวีรยุทธทาง YouTube นะครับ พบว่าน่าสนใจ ส่วนใหญ่นะครับยังไม่เคยมีใครเขียนมาก่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวนะครับวันนี้หนูจะสอบถามว่า นะครับหนูเคยถูกฟ้องว่าเป็นชู้มาแล้ว1ครั้ง ขึ้นศาลมาแล้วนะครับ หนูนะครับยอม เซ็นจ่ายเงินนะครับ ให้กับตัวภรรยาหลวงนะครับเขาเรียกว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับแต่คือหนูเนี่ยสงสัยว่าหากสามีของเขาเนี่ยยังมาคบหากับหนูอีกนะครับเพราะหนูกับสามีเขาเนี่ยมีบุตรด้วยกัน1คนนะครับอายุ5ขวบนะครับ และประกอบกับหนูต้องการเลิกกับสามีเขาแต่สามีเขายังคงเข้ามาหาหนูที่บ้านพักตลอดนะครับ หนูนะครับไม่สามารถห้ามเขาได้เพราะเขาอ้างว่ามาหาลูกนะครับ อย่างนี้ ภรรยาหลวงเนี่ยจะกลับมาฟ้องหนูว่าเป็นชู้ครั้งที่2ได้ไหม นะครับครั้งที่2ได้ไหมนะครับ ประกอบกับ หนูเนี่ยเคยเซ็นนะครับสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลนะครับมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับระบุว่านะครับทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีกนะครับนอกจากหนูยอมจ่าย ค่าเสียหายให้เขา 300,000 นะครับ เขาฟ้องหนูมา1ล้านต่อรองเหลือ 300,000 นะครับสามีหนูจ่ายให้เขาหมดนะครับจ่ายให้เมียหลวงหมด แต่มีข้อหนึ่งระบุว่าทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเรียกร้อง สิ่งใดต่อกันอีก ดังนี้ ตัวภรรยาหลวงจะฟ้องหนูว่าเป็นชู้ได้อีกหรือไม่คะ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ ถ้าไม่สนใจเราไม่เอามาลงแน่นอนนะฮะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ขอตอบอย่างนี้นะครับเอาหลักกฎหมายก่อนเนาะหลักกฎหมายก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1,500 ขออภัย มันโดนโทรศัพท์ทางสื่อโดนโทรศัพท์เดี๋ยวเอาใหม่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 นะครับบอกว่าอะไรนะครับ บอกว่า ตัวภรรยาจะฟ้องเรียกค่าตอบแทนจากหญิงอื่นนะครับที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่า ตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเรียกค่าเสียหายในกรณีที่ตัวภรรยาหลวงฟ้อง ภรรยาน้อยนะครับองค์ประกอบง่ายๆคือ 1 แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อมีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวนะครับ จะต้องเปิดเผยและมีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวนะครับ2ข้อเปิดเผยและ2มีความสัมพันธ์ก็คือความรักให้กับตัวสามีนะครับอันนี้ถึงภรรยาหลวงจะฟ้องได้นะครับเพราะและการฟ้องชู้เนี่ย จะฟ้องเป็นคดีเดียวแยกฟ้องชู้นะครับมีคนสงสัยว่าเฮ้ยถูกฟ้องว่าเป็นชู้ทำไมไม่ฟ้องสามีเขามาด้วย ท้ <laughs> าให้ฟ้องก็ได้ฟ้องคู่ไม่ใช่ฟ้องชู้แยกคดีก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องฟ้องหย่านะครับอันนี้ต้องเข้าใจไปท้าเมียหลวงให้เขาฟ้องนะครับ ก็เลยฟ้องชู้ซะเลยคนเดียว <laughs> ไม่ได้ฟ้องสามีเข้ามาด้วยอันนี้หลายท่านเข้าใจดีนะครับไม่เข้าใจไปดูย้อนหลัง <laughs> ขายของอีกแล้วนะครับไม่เข้าใจไปดูย้อนหลังได้นะครับในตอนที่1 ถึง 300ไม่รู้ว่าลงไว้ตอนไหนบ้างนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนที่ตัวภรรยาท่านนี้ถามนะครับว่า จะถูกฟ้องว่าเป็นชู้ครั้งที่2ได้หรือไม่คำตอบก็คือได้นะครับเพราะว่า หากเขายังไม่จดทะเบียนหย่ากันเขายังมีทะเบียนสมรสอยู่ภรรยาหลวงกับสามีเขา นะครับเขาก็ถือว่ายังมีความสัมพันธ์ทางครอบครัวกฎหมายยังคุ้มครองเขาอยู่นะครับเมื่อเขามาฟ้องชู้คือคุณนะครับครั้งที่2แม้ คุณจะเคยถูกฟ้องครั้งหนึ่งแล้วก็ยังฟ้องได้เพราะการกระทำละเมิดมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับการเป็นชู้ยังเกิดขึ้นอีกนะครับดังนั้นนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับอย่าให้มีหลักฐานโผล่เข้ามาให้เขาฟ้องนะครับถ้ามีนะครับก็อ้างว่าหาลูกนะครับต้องมาหาลูกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้สามีเขาจ่ายเพราะเขาไม่เลิกนะครับต้องให้สามีเขาจ่าย ถ้าเขาไม่จ่ายแล้วก็ย้ายบ้านหนี <laughs> ย้ายบ้านหนี <laughs> เราถามทนายไม่รู้ว่าถ้าเขายังมาหาจะทำไงก็ย้ายบ้านหนีนะ <laughs> ย้ายบ้านหนีย้ายบ้านหนีเขาติดตามแล้วไม่เจอนะครับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ คำถามต่อไปก็คือไปเซ็นไว้ที่ศาลนะครับตามหน้าจอนะครับไปเซ็นไว้ที่ศาลนะครับว่าเนี่ยเอกสารอยู่ตรงหน้าจอนะครับจะขึ้นให้แล้วนะครับ ไปเซ็นไว้ที่ศาลนะครับว่า ตัวภรรยาหลวงกับตัวชู้เนี่ยไม่ติดใจเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีกนะครับไม่ติดใจเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีกนั่นหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าอะไร ในคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับเคยตัดสินไว้นะครับว่า คำว่าไม่ติดใจเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีกหมายถึงไม่ติดใจเรียกร้องในคดีที่ฟ้องร้องกันไม่ได้หมายความว่า ไม่ติดใจเรียกร้องในคดีที่ยังไม่ได้มีการฟ้องนะครับคดีใหม่ยังติดใจอยู่ <laughs> อันนั้นเซ็นไว้นะครับไม่ใช่ว่ารอดตัวนะครับไม่ใช่ว่ารอดตัวนะครับชู้ก็ยังถูกฟ้องได้อยู่นะครับคนที่เป็นชู้ก็ยังถูกฟ้องได้เรื่อยๆจนกว่าเขาจะหย่ากัน นะครับ แล้วหลักฐานก็ต้องดูนะครับว่าเขาฟ้องเนี่ยอ้างหลักฐานในช่วงที่เป็นชู้หรือช่วงที่เขา ไม่ได้เป็นชู้นะครับเขาบางทีเอามาปนกันมีนะครับมีภาพถ่ายบางทีฟ้องเอาภาพถ่ายก่อนสมรสมาอ้างว่าเป็นหลังสมรสยังมีเลยนะครับอันนี้เรา ต้องดูนะครับบางทีเมียหลวงก็เอามารวมกันเพราะว่าพอผู้ชายจดทะเบียนสมรสกับสามีกับภรรยาเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ ตัวสามีเนี่ยเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรอย่างเช่นเขาเคยพาไปภรรยาไปเที่ยวอย่างเงี้ยพอเราสมรสปุ๊บเขาก็ไม่ได้พาภรรยาไปเที่ยวนะครับ ไอ้ภรรยาก็ไม่รู้จะเอาภาพถ่ายจากไหนก็ไปเอาภาพถ่ายก่อนสมรสมาฟ้องชู้ว่าเคยมีความสัมพันธ์กับสามี นะครับอันนี้ต้องระวังอันนี้ฝากเคล็ดลับตรงนี้ไว้นะครับไม่ใช่ว่าเอาไปทำร้ายคนอื่นไม่ใช่นะครับฝากว่าให้ระมัดระวังนะครับก็จบในตอนที่309ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธอย่าลืมถ้า ให้คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษาให้ปรึกษาฟรีทุกคนนะครับแต่มีค่าปรึกษาถ้ามีคน สะดวกใจดีนะครับจะให้ค่าปรึกษาทนายวีรยุทธนะครับส่งเลขบัญชีทันทีแน่นอนเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนะครับแต่เบื้องต้นปรึกษาฟรีทุกคนเพราะใจดีนะครับใจดีนะ <laughs> ก็จบในตอนที่309ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ